บางคนรวยล้นฟ้า ทรัพย์สินเงินทองใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด แต่ก็ยังโลภ ไม่รู้จักพอ โลภอยากได้มากขึ้น ทั้งที่มีมากเกินพออยู่แล้ว ถ้าดิ้นรนทำมาหาได้ด้วยแรงกายแรงใจของตัวเอง ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่บางคนกลับอยากได้ของคนอื่น หรือเบียดบังของหลวง ของแผ่นดิน นั่นคือบาปหนัก เพราะไม่เพียงโลภ แต่ยังละโมบในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน ในทางธรรมะ โลภะคือไฟที่เผาผลาญใจ และเมื่อไฟนี้ครอบงำใจ มันจะกลืนกินความสงบไปทีละน้อย โลภะทำให้ใจไม่รู้จักคำว่าพอ เมื่อถึงคราวสิ้นลม จิตที่เต็มไปด้วยโลภะจะไม่ยอมไปไหน มันยังหวงของ หวงทรัพย์ หวงชื่อเสียง หวงอำนาจ ความยึดมั่นนั้นทำให้จิตหนักและขุ่นมัว ไม่สามารถลอยขึ้นสู่ภพที่สงบกว่าได้ วิญญาณเช่นนี้มักวนเวียนอยู่ใกล้สิ่งที่เคยครอบครอง เพราะยังหลงคิดว่ามันเป็นของตน แต่ในที่สุด วิญญาณที่ยังเต็มด้วยโลภะจะถูกพาไปสู่ภพแห่งความทุกข์ เช่น เปรตภูมิ หรือบางครั้งถึงนรกภูมิ เปรตคือวิญญาณที่หิวโหยตลอดเวลา แม้จะเห็นอาหารหรือทรัพย์สมบัติที่เคยเป็นของตนอยู่ตรงหน้า แต่ก็ไม่อาจแตะต้องได้เลย ต้องทนทุกข์เพราะความอยากที่ไม่สิ้นสุด ส่วนผู้ที่โลภจนเอาของคนอื่น หรือโกงของหลวง จะต้องรับกรรมหนักกว่า เพราะไม่เพียงโลภ แต่ยังเบียดเบียนผู้อื่น ความทุกข์ของเขาจะยาวนานและร้อนแรงดุจไฟนรกในอกตนเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้รู้จักพอ แม้อยู่ในบ้านเล็กก็เหมือนอยู่บนสวรรค์ ผู้ไม่รู้จักพอ แม้อยู่ในวังใหญ่ก็เหมือนอยู่ในนรก ถ้าใจเรามีความโลภ เราก็อยู่ในนรกแห่งความอยาก แต่ถ้าใจเราพอ เราก็อยู่ในสวรรค์ของความสงบ โลภะไม่ใช่เพียงความอยากได้ของ แต่คือความไม่รู้จักพอในใจ เมื่อใจยังอยาก โลกทั้งโลกก็ไม่พอ แต่เมื่อใจพอ แม้มีเพียงข้าวจานเดียวก็เพียงพอแล้ว อย่าให้ไฟแห่งโลภะเผาใจ เพราะเมื่อสิ้นชีวิตต้องไปแต่ตัว ทรัพย์สินไม่อาจตามเราไปได้ มีเพียงจิตและกรรมเท่านั้นที่จะนำทางเรา จงสะสมบุญแทนการสะสมของ จงแสวงหาความสงบแทนการแสวงหาความมั่งมี เพราะสมบัติที่แท้จริงของชีวิต คือใจที่รู้จักพอ